ไปเริ่มที่เวลา 5 ทุ่มอุ่นเครื่องทีมชาติครับเช็คจะเปิดบ้านเจอกับมาซิโดเนียนะครับเช็คเนี่ยได้ไปลุยยูโรเป็นรองแชมป์กลุ่ม E ครับอุ่นเครื่องเกมล่าสุดเบียดชนะอาร์เมเนียมา 2-1 ดาวดังก็โทมัสซูเชกคุมตรงกลางนะครับแนวรุกแอนโทนินบารักข้างหน้าก็อดัมฮาโลเซกกับพาทริกชิกนะครับเจอกับมาซิโดเนียครับอกหักไม่ได้ไปยูโรครับอุ่นเครื่องเกมล่าสุดก็แพ้โครเอเชียมา 0-3 ครับดาวดังก็เอสการอาริโอสกี้นะครับกองหน้าอเลสซานดราทาคอฟสกี้เหมือนเดิมเจอผลล่าสุดคือบอลโลก 2006 รอบคัดเลือกนู่นเลยนะครับเช็คเอาชนะไปกลับโดยเฉพาะในบ้านเนี่ยถล่ม 6-1 เลยครับคู่นี้ก่อนเกมเช็คเป็นต่อแน่นะครับดูแล้วไม่ต้องคิดเยอะครับเช็คเน้นแน่นอนนะครับเรียกความพร้อมก่อนไปยูโรครับจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูได้ครับ ขยับไปที่เวลา 5 ทุ่มไปดูฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกานะครับกินีบิสเซาจะเปิดบ้านเจออียิปต์ในกลุ่ม A นะครับกินีบิสเซามี 5 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 2 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเอธิโอเปียมา 0-0 นะครับอัลฟาเซเมนโดฟรานคูลิโนกองหน้าเป็นมาม่าบอลเด้หัวหอกจากลียงนะครับเจอกับอียิปต์ท็อปฟอร์มนะครับชนะ 3 นัดรวด 9 คะแนนเต็มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะบูกินาฟาโซมา 2-1 แนวรุกนำโดยโมฮัมเหม็ดซาลาเทรเซเก้กองหน้ามุสตาฟาโมฮัมเหม็ดนะครับเจอกันหนล่าสุดคือ 2 ปีก่อนครับอียิปต์บุกชนะ 1-0 ก่อนเกมอียิปต์บุกมาเป็นต่อพี่เจดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหานะครับอียิปต์ภาพรวมดีกว่าจริงๆนะครับมีทั้งซาร่ากับเทรเซเก้จะบุกมาเบียดชนะกินีบิสเซาได้แน่ครับ ปิดท้ายที่เวลาตี 2ตรงไปดูในกลุ่ม I นะครับกาน่าจะเปิดบ้านเจอกับเซ็นทรัลแอฟริกาครับกาน่ามี 6 แต้มจากการชนะ 2 แพ้ 1 เกมล่าสุดคืนฟอร์มนะครับบุกชนะมาลีมา 2-1 ครับดาวดังนำโดยโทมัสปาเตจากอาร์เซนอลมีตัวเก๋าอย่างจอร์แดนอายิวนะครับข้างหน้าโมเมดคูดูสจากเวสต์แฮมแอนโทนินซาเมนโยจากบอร์นมัธเจอกับเซ็นทรัลแอฟริกามี 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะชาติมา 1-0 ครับดังสุดก็น่าจะเป็นเจฟเฟ่กองด็อกเบียนะครับมิดฟิลด์จากมาร์เซครับที่เหลือแนวรุกก็กิสลานบาบูล่าหลุยมุตตาฟานะครับเจอผลล่าสุดคือแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนะครับตอนนั้นเป็นกาน่าเปิดบ้านชนะ 2-1 ก่อนเกมกาน่าเป็นต่อแน่ก็ไม่น่ามีปัญหานะครับดูดีกว่าจริงๆนะครับพี่เจตมองว่าอาจจะไหลไปถึง 2 ลูกด้วยครับ1ประตูมีแน่เป็นลุ้นประตูที่ 2 เชียร์กาน่านะครับสรุป 3 คู่ชอบไปที่เช็คอียิปต์และกาน่าครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย